ถ้ามาเชียงใหม่ ใครๆก็นึกถึงสวนดอกไม้ ทริปนี้เราก็ไปเหมือนกัน แต่สวนนี้ไม่มีดอกไม้นะครับ มีแต่แมวล้วนๆ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ที่นี่คือ สวนแมว เราจะพาทุกคนมาฮิวใจกับเหล่าน้องแมวที่น่ารัก แวะชมสะพานแขวนแห่งเดียวในเชียงใหม่ มีวิวเขาล้อมรอบ พร้อมกับผืนน้ำกว้างใหญ่ โรแมนติกสุดๆ เติมพลังด้วยอาหารพื้นเมือง ขอบอกเลยว่า ลำแต๊ๆ เยี่ยมชมวัดเก่าแก่ คู่เมืองเชียงใหม่ ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเที่ยวกันครับ เริ่มต้นทริปกันด้วยคาเฟ่ใกล้บ้านของเรา อยู่ติดถนนใหญ่ บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปด เชียงใหม่เชียงราย ถ้าขับรถมาจากแยกเซ็นทรัลเฟสติวัล ใช้ระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร
จุดแรกที่เรามาแวะนะคะ ปางแฟน Rock and River เป็นคาเฟ่ร้านอาหาร แล้วก็มีที่พักให้กางเต็นท์ด้วยค่ะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลย ลองชมบรรยากาศรอบๆดูนะคะ
พนักงานต้อนรับ อ้าว
ที่ร้านเมนูอาหารและเครื่องดื่มมีหลายอย่าง ที่เราสั่งมาดื่มก็คือกาแฟมิ้นท์อร่อยสดชื่นมากเลยครับ ตัวร้านมีส่วนที่อยู่ติดลำธารและด้านบนที่ไม่ติดลำธารเหมาะสำหรับการมาเป็นครอบครัว หรือมากับเพื่อนๆ นั่งพูดคุยกันสบายๆ บรรยากาศดีมากๆ ชอบมุมไหนเลือกนั่งได้เลยครับ จุดเด่นของที่นี่ก็เป็นตัวลำธารมีก้อนหินสวยๆ น้ำใส และก็เย็นสบาย ที่สำคัญคือน้ำไม่ลึก เด็กๆที่ชอบเล่นน้ำแนะนำมาที่นี่เลยครับ
โอ้โห นี่ครับเดินมาตรงนี้ก็เล่นน้ำได้อีกไปถึงตรง นู้น อ่าป้ายเขาเขียนว่ารีสอร์ทแคมปิ้งไปทางนู้นนะครับทางนู้นที่นี่ก็ค่อนข้างกว้างพอตัวเลยนะครับ นี่ก็เล็งไว้ว่าจะมากางเต็นท์อาจจะเป็นช่วงต้นๆหน้าฝนหรือไม่ก็ช่วงอากาศเย็นๆนะครับ ไหนๆก็มาแล้วลงสัก ข้อเท้าก็ยังดี เฮ้ยน้ำเย็น น้ำเย็นครับ เอ้ย น้องเขากำลังจะว่ายน้ำกลับบ้านนะครับ เขาคุยกันสองคน <laughs>
เราจะไปที่เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับ ระยะทางประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร จากปางแฟน
ตอนนี้เราก็อยู่สันเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับแดดแรงนะแต่แบบลมที่พัดมาเนี่ยมันเย็น สบาย
ใช่ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมแต่ ฝูงผีเสื้อเยอะมากบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เขื่อนแม่กวงอุดมธาราหรือเขื่อนแม่กวง ตั้งอยู่ในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเขื่อนที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของจังหวัดเชียงใหม่ รองจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล กักเก็บน้ำได้ สองร้อยหกสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. สอง งพันห้าร้อยยี่สิบ สร้างเสร็จสมบูรณ์ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เขื่อนแม่กวงจะไม่เหมือนกับเขื่อนอื่นๆนะครับ เพราะมีอยู่สามเขื่อน คือเขื่อนฝั่งขวา เขื่อนฝั่งซ้าย และเขื่อนหลัก โดยเขื่อนหลักจะมีความสูงอยู่ที่ หกสิบแปด เมตร สันเขื่อนยาว หกร้อยสิบ เมตร เขื่อนแม่กวงจะทำหน้าที่ส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูก สิบสาม ตำบล ในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนครับ ขับรถมาจากเขื่อนหลักประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ เราจะเจอกับสะพานแขวนเชื่อมใจ เป็นไฮไลท์ของเขื่อนแม่กวง ก่อสร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เอง สร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการเดินทางของหมู่บ้านป่าสักงาม ทดแทนถนนที่ถูกตัดขาดจากถนนสายหลักมาหลายสิบปี ให้ชาวบ้านเดินทางมาอำเภอดอยสะเก็ดได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยจะเปิดให้เฉพาะรถขนาดเล็กวิ่งผ่านไปมาเท่านั้น ด้วยลักษณะตัวสะพานเป็นสะพานแขวนคู่ หลายๆคนก็เลยเรียกว่าเป็นสะพานแห่งคู่รัก เราก็จะเห็นคู่รักหลายคู่เอากุญแจมาคล้องไว้ด้วยกันนะครับ
ตรงนี้นะคะมีล็อกกุญแจ
แล้วเราไม่มีกุญแจมาล็อกเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ ใจเราเชื่อมกันเหมือนชื่อสะพานอยู่แล้วนะคะ ลองดูนะคะมีของใครบ้างเนี่ย ใครเคยมาแขวนไว้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ รักแท้แน่นอนนะคะอันนี้
รอบด้านมองเห็นวิวที่รายล้อมด้วยขุนเขาแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และถ้าได้ดูพระอาทิตย์ตกยามเย็น ก็จะเพิ่มความโรแมนติกยิ่งขึ้นไปอีกครับ
ขอเป็นอาหารเหนือมื้อใหญ่ๆสักมื้อหนึ่งได้ไหมคะจะได้มีแรงไปต่อ
ได้เลย โอเค ไปจัดมื้อใหญ่
หอมกาแฟอะ
หอมกาแฟ
นี่ฮัน
ก็ยังไม่ไป
ฮัน ไม่เป็นไร
เราก็ยังไม่ไป เราได้กลิ่นกาแฟก็เลยเดินตามมานะครับ อุ้ย ทางนี้สวย
อันซีน ให้ดูเมนูกาแฟนะคะ ราคาน่ารัก รสชาติดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้แต่นมสิ
ไม่ อร่อยมาก
นอกจากร้านกาแฟแล้ว ใกล้ๆกันก็จะมีร้านอาหารอยู่อีก สองสาม ร้าน แต่เรายังไม่กินอาหารที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านย่านนิมมานเหมินกัน ออกจากเขื่อนแม่กวง มาที่ร้านต่องเต็มโต๊ะสาขานิมมานเหมิน ใช้ระยะทางประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร
ตอนนี้เราอยู่ร้านต๋องเต็มโต๊ะนะครับ อยู่ที่ถนนนิมมาน ร้านต๋องก็จะเป็นร้านสไตล์อาหารพื้นเมือง
มีออเดิร์ฟเมือง แกงคั่วเห็ดถอบ ย่างรวมเตาถ่าน สามชั้นทอดน้ำปลา แกงฮังเล ข้าวเหนียวสอง น้ำเขียวหนึ่ง แล้วก็น้ำแข็งถังเล็กนะคะ
ซี่โครงย่างไส้ย่างสามชั้นย่างแล้วก็คอหมูย่าง
อ๋อ
ในเมนูออเดิร์ฟเมืองจะมีน้ำพริกหนุ่มกับน้ำพริกอ่อง มีเครื่องเคียงเป็นแคบหมู ไส้อั่ว แหนม และก็ไข่ต้ม จานนี้คือย่างรวมเตาถ่านนะครับ มีไส้ย่าง คอหมูย่าง สามชั้นย่าง ห้ามพลาดเลยนะครับ ต่อมาเป็นสามชั้นทอดน้ำปลา แกงฮังเล จานนี้ก็เป็นอีกเมนูที่ชอบมากๆ แกงคั่วเห็ดถอบ ภาษากลางก็จะเรียกว่าเห็ดเผาะ โดยที่ร้านจะมีเห็ดถอบให้กินทั้งปีนะครับ
Where is the next?
ไปวัดอุโมงค์
Okay, let's go. เอาเลย ขอไปช้อปปิ้งนิดนึงนะ
อ๋อ เอาแล้ว โอ้ยร้านน่ารัก ร้านนี้อยู่ข้างๆต่องเต็มโต๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู
ร้านนี้ชื่อ Fairy Tale สไตล์การตกแต่งร้านน่ารักเหมือนในนิทานเลยนะครับ เขาก็จะขายเครื่องประดับอย่างเช่น แหวน ต่างหู แล้วก็สร้อยคอ เป็นงานแฮนด์เมดที่ทำในประเทศไทย น่ารักมากๆเลยครับ เติมพลังเสร็จกันเรียบร้อย เราก็มากันที่วัดอุโมงค์ ระยะทางจากต่องเต็มโต๊ะแค่ สามกิโลเมตรเท่านั้นครับ
เอาละครับ ตอนนี้มาถึงวัดอุโมงค์นะครับ
วัดนี้สร้างในสมัยพระเจ้าเมงรายนะคะ หรือประมาณ เจ็ดร้อย ปีก่อนค่ะ
วัดอุโมงค์เป็นหนึ่งในวัดยุคแรกๆของเมืองเชียงใหม่ ตามตำนานกล่าวว่าเมื่อครั้งพญามังราย ปฐมกษัตริย์ของล้านนา สร้างเมืองเชียงใหม่ประมาณปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ซึ่งถ้านับถึงวันนี้ก็ เจ็ดร้อย กว่าปีแล้วนะครับ ท่านได้สร้างวัดขึ้นบริเวณป่าไผ่สิบเอ็ดกอเพื่อถวายเป็นที่พำนักแด่พระภิกษุนามเถระจันทร์และพระภิกษุชาวสิงหล ต่อมาในสมัยพญากือนา โปรดให้สร้างอุโมงค์ขึ้นในบริเวณวัด ภายหลังจึงเรียกกันว่าวัดอุโมงค์ วัดอุโมงค์กลายสภาพเป็นวัดร้างชำรุดทรุดโทรม จนกระทั่งในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เจ้าชื่นศิโลรสได้ทำการบูรณะขึ้นอีกครั้งด้วยความที่วัดแห่งนี้เคยผ่านช่วงเวลาที่เป็นวัดร้างมาก่อน ทำให้โบราณสถานในวัดเหลืออยู่ไม่มาก แต่สิ่งที่เหลืออยู่กลับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือเจดีย์ประธานองค์ใหญ่ ตั้งอยู่บนเนิน มีบันไดขึ้นเพื่อไปนมัสการ เป็นบันไดหัวพญานาค ซึ่งโครงสร้างบันไดเดิมถูกซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ แต่ส่วนหัวพญานาคเป็นของดั้งเดิม ลักษณะเจดีย์เป็นสถาปัตยกรรมทรงระฆัง บริเวณฐานส่วนล่างจะมีปูนปั้นลวดลายสวยงามตามแบบสถาปัตยกรรมของศิลปะพม่า บริเวณทรงกรวยด้านบนของเจดีย์จะเป็นรูปกลีบดอกบัว
จากเจดีย์เจ็ดร้อยปีก็จะไปที่อุโมงค์นะครับ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นหลังคาอุโมงค์
ตอนนี้เราก็เดินลงมาทางเข้าด้านหลังของอุโมงค์นะครับ โดยทางเข้าออกอุโมงค์จะมีสี่ช่อง สามารถเดินติดต่อกันได้ทั่วถึงไม่ซับซ้อน เมื่อเข้ามาภายในอุโมงค์เราจะสัมผัสถึงบรรยากาศที่เงียบสงบและก็เย็นสบาย ทั้งๆที่อากาศข้างนอกร้อนมากนะครับ ในอุโมงค์เราจะเห็นช่องเล็กๆตามผนัง สมัยก่อนคงทำไว้สำหรับวางเทียนเพื่อเป็นแสงสว่างในอุโมงค์ แต่ในปัจจุบันทางวัดได้ติดโคมไฟสีส้มไว้ตลอดทางเดิน เพื่อให้สะดวกแก่ผู้ที่มาเยี่ยมชมบนเพดานโค้งในอุโมงค์บางส่วน ยังมีร่องรอยของจิตรกรรมฝาผนัง แต่อยู่ในสภาพที่ชำรุดลบเลือนไปมาก จึงมีการสำรวจแล้วก็ได้พบหลักฐานของจิตรกรรมฝาผนังมากมาย เป็นเหตุให้กรมศิลปากรได้มาร่วมสำรวจและอนุรักษ์จิตรกรรมแห่งนี้ นอกจากนี้ภายในอุโมงค์จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ให้นักท่องเที่ยวกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล
โถงตรงนี้น่าจะทรุดตัวนะครับ เพราะว่าดูจากลักษณะ ตรงนี้เป็นรอยต่อโถงแต่หายไป นี่โถงหายไปแล้ว แล้วก็เห็นเป็นชั้นหิน อ่าใช่ น่าจะทรุดตัวลงไปนะครับ ตามกาลเวลา
ช่วงที่เรามาเป็นเดือนเมษาหน้าร้อนนะครับ ถ้าใครมาช่วงฤดูฝนจะมีมอสสีเขียวชอุ่มขึ้นปกคลุมบริเวณด้านหน้าของอุโมงค์ ทำให้ที่นี่สวยงามแปลกตา นักท่องเที่ยวก็นิยมมาถ่ายรูปตรงด้านหน้าของอุโมงค์นี้นะครับ บริเวณลานด้านข้างทางเข้าอุโมงค์ จะมีการจัดตั้งองค์พระและเศียรพระพุทธรูปจำนวนมาก สร้างขึ้นโดยช่างสกุลพะเยา ในช่วงปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบถึงพศสองพันหนึ่งร้อย ต่อมาเจ้าชื่นสีโรรสและผู้ที่ศรัทธาวัดอุโมงค์ได้ทยอยนำมาจากวัดร้างในจังหวัดพะเยา เมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงพศสองพันห้าร้อยสิบสาม นอกจากนี้วัดอุโมงค์ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกหลายจุด เช่น เสาหินอโศกจำลอง หลักศิลาจารึกบันทึกประวัติความเป็นมาของวัดอุโมงค์ แล้วก็มีสำนักปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ที่สนใจปฏิบัติธรรมท่ามกลางความเงียบสงบในวัดอุโมงค์แห่งนี้นะครับ
อิจฉา อิจฉา อู้
จุดต่อไปเราจะมาที่อำเภอแม่วางนะครับ ระยะทางจากวัดอุโมงค์มาประมาณ สามสิบแปด กิโลเมตร มาถึงแล้วครับ ที่นี่ชื่อว่าสวนแมวแม่วาง มีพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่ ใกล้ชิดภูเขา และล้อมรอบด้วยสวนป่านับร้อยไร่ มีต้นไม้ใหญ่และลำธาร บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยล่ะครับ เมื่อมาถึงทางเข้า เราจะเจอกำแพงไม้ไผ่ ซึ่งเจาะช่องเป็นประตูวงกลม จะเป็นประตูสองชั้น เพื่อป้องกันน้องแมววิ่งออกมานะครับ แมวในสวนแมวทั้งหมดเป็นแมวจรที่ทางเจ้าของสวนแมวได้ช่วยเหลือมา ตอนนี้มีทั้งหมด ห้าสิบเก้า ตัว คอยเป็นพนักงานต้อนรับ น้องๆเป็นมิตรและชอบรับแขก พร้อมที่จะเดินเข้ามาเล่นกับเราครับ น่ารักมาก
หวัดดี เต้าน้อง
พี อาร์ ของสวนเลยนะคะ ชื่อน้องน้ำฝนค่ะตัวนี้
น้องน้ำฝน น้องน้ำฝน น้องน้ำฝนจ๋า
ชวนคุยเก่งมากค่ะน้องน้ำฝน
โอเค แนะนำสถานที่เลยลูก อ่ะ
อ่ะ
เข้ามาในสวนเราจะเห็นว่ามีบ้านต้นไม้ของแมว แล้วก็ยังมีสกายวอล์กสำหรับน้องแมว เอาไว้เดินข้ามไปเยี่ยมเพื่อนบ้านได้นะครับ แล้วก็ยังมีเต็นท์แมวที่นอนของแมวอยู่ตามชั้นตามตู้ รวมไปถึงที่ให้เรานั่งเล่น ซึ่งกระจายอยู่ทุกที่ครับ
น้องเซอร์ซี่สาวสวยค่ะก็ คือถ้าเรานอนอ่ะ น้องจะชอบขึ้นมานวดให้ แบบนี้ อันนี้จะเป็นที่นั่งประจำของน้องเซอร์ซี่เขาเลย ตัวนี้ก็จะเป็นน้องเล็กสุดชื่อน้องโกโก้ค่ะ
โกโก
จอมซนจอม้แก่นเลยตัวนี้
หืม
เข้ามาที่ครัวแมว welcome drink ก็มาเสิร์ฟ จะเป็นน้ำส้มออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสวนที่เจ้าของปลูกเอง แล้วก็ยังมีเมนูอาหารอื่นๆให้เราสั่งด้วยครับ ไม่ทราบว่าคุณติดตามช่องผมหรือยังครับ
ติดตามแล้ว กดไลค์กดแชร์แล้วด้วยครับ
อันนี้ไม้ท่อนค่ะ ไม้ท่อนนี่ก็จะขี้อ้อน
ไมทอน
อืม
ไม้ท่อนนี่ก็ชวนคุยเก่ง ปกติไม้ท่อนอ่ะจะชอบนั่งอยู่ตรงนี้ชอบแบบเหมือนเหมือนเรียกว่าซื้อแมวเลียให้หนูหน่อยนะอะไรเงี้ยน้องไม้ท่อนเขาจะชอบนั่งตัวนี้มากค่ะ
อ๋อ <laughs> น้องอ่ะฮะโอ้โอ้สวัสดีครับหืมโอ้เอาเลย
จับเลยจับใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เดี๋ยว ได้ข่าวว่าเรากินข้าวแล้วนะ
ใจเย็นเย็น
ตัวนี้จะชื่อพี่แอดค่ะ
เนี่ยเหรอคะ
<laughs> พี่แอด
ใช่ค่ะ
พี่แอน
หน้าน้องก็จะตลกตลกหน่อย
เอาเอาเอาใจเย็นใจแบ่งกันแบ่งกันกระปูคือชื่อ
ตัว ที่เอามาตั้งเป็นเมนูอาหารนี่ก็เราจะเอาเป็นแบบพวกตัวตึงๆทั้งนั้นเลย
อืม ตัวตึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แอด
อย่าง
เนี่ยแอด
เจ้าค่ะ เจ้าแอดน้องใหม่แล้วก็ปีเตอร์เนี่ยเขาจะเป็นพวกที่ชอบแย่งอาหารคนมากค่ะ
นะ
เราก็เลยเอามาเป็นชื่อเมนูเลยอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs>
อย่างกระปูนี่ก็เขาจะชอบแบบชอบสวบอยากถ้าอยากเล่นกับเขาเราต้องเราต้องใช้วิชาคาราเต้อะไรเงี้ยค่ะ
เอา เนาะ
ก็เลยเอามาตั้งเป็นเมนู
อ๋อ
เนี่ยแหละครับความสุขของการมาสวนแมว น้องๆมารุมล้อม เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราใจฟูมากๆเลยครับ
น้ำฝนหิวไหมฮะไปไหนน้ำฝนพาเดิน
บ้านที่น้องน้ำฝนพามาดู ตรงนี้คือบ้านสองชั้นที่สร้างจากไม้ไผ่ พอขึ้นมาบนบ้านเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านต้นไม้เลยครับ มีความโปร่งโล่ง แล้วก็ลมพัดเย็นสบาย ที่บ้านต้นไม้เนี่ยก็จะมีน้อนๆประจำบ้านมาเล่นเป็นเพื่อนเราหลายตัวเลย ถ้าใครอยากมาพักที่บ้านต้นไม้ก็สามารถจองผ่าน Airbnb ได้เลยครับ คนนี้คือน้องกระปู หนึ่งในตัวตึงของสวนแมว ใครมาแล้วไม่โดนน้องสวบ แสดงว่ายังมาไม่ถึงสวนแมวนะครับ
ได้เปล่า
กระปูเราจับได้ปะ เราจับนายได้หรือเปล่า
เออนั่นนั่น
<laughs>
มาถึงแล้ว
อ่าเอางำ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 โอ้ ปูไม่ ไม่สบอารมณ์แล้วดูคิ้วดิ ดูคิ้วปูดิ น้ำฝนตามมาตามมานานแล้วหิว น้องเมษา ซี อี โอ ประจำบ้านดิน ดูจี้
มีสร้อยคอด้วยนะคะ
ดู
เราเข้ามาดูที่บ้านดินกัน ในบ้านดินจะมีอยู่สามห้อง สองห้องแรกจะเป็นที่อยู่ของแมว มีคอนโดแมว มีที่นอนให้นอน ดูสบายน่าอยู่มากเลยครับ ส่วนอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องพยาบาลสำหรับน้องแมวที่ป่วย
เสาวรส ฮะ อยู่สบายไหมลูก
เราได้อยู่ วี ไอ พี เลยนะ
ไม่ใช่
โอ้โห
ฮะ
ข้างล่างมีน้ำพุนะครับ
ขอซื้อคอนโดต่อได้ไหม ไม่ได้ฮะ
ได้
ได้หรือไม่ได้
ได้
อ่าเอ๊ะ
แพนด้า
โอ้ยน้องตาเป็นแพนด้าจริงๆอ่ะ
ขนน้องจะนุ่มเป็นพิเศษเพราะว่าน้องแอบกินอาหารผู้ป่วยบ่อยมากค่ะ ล็อกเก็ตเมื่อก่อนอ่ะเป็นผู้ช่วยพยาบาลแต่ตอนเนี้ยแย่งตำแหน่งพยาบาล
ผู้ช่วยพยาบาล
เขาจองน้องแพนด้าตลอดแล้วก็เขาก็มาแย่งตำแหน่งพยาบาลอยู่ตรง้นี้
โอ
เราจะเห็นได้ว่าสวนแมวแห่งนี้สะอาดสะอ้าน แมวทุกตัวที่นี่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี อ้วนท้วนสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรง พื้นที่ในสวนกว้างขวาง แมวทุกตัวก็วิ่งเล่นได้อย่างอิสระ ถ้ามาเชียงใหม่ทาสแมวทั้งหลายไม่ควรพลาด มาฮีลใจกับน้องแมว และพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติได้นะครับ ปิดท้ายมื้อเย็นกันที่สุกี้ช้างเผือก ร้านสุกี้ในตำนานที่เปิดมาแล้วกว่า สามสิบ ปี ที่เรามาคือสาขากรีนพาร์ค อยู่ด้านหลังเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ สาขานี้จะมีที่จอดรถสะดวกสบายครับ ในร้านเนี่ยก็ทำบรรยากาศให้เหมือนเราไปนั่งกินสตรีทฟู้ด จะนั่งกินภายในร้านที่เป็นห้องแอร์ หรือจะนั่งกินที่โต๊ะด้านนอก เลือกได้เลยครับ เมนูที่เราสั่งก็จะมีสุกี้แห้งเนื้อ สุกี้แห้งทะเล สุกี้ที่ผัดออกมาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมของกระทะเป็นเอกลักษณ์ วุ้นเส้นก็มีความเหนียวนุ่ม ผักกาดขาวผัดด้วยไฟแรง เลยสุกแบบยังกรอบๆอยู่ ถ้าใครชอบผักแบบนิ่มก็เขียนเพิ่มเข้าไปในใบออเดอร์ได้เลยครับ และนี่คือ One Day Trip หนึ่งวันในเชียงใหม่ของพวกเรา เพราะว่าการท่องเที่ยวคือการเติมพลังให้กับชีวิต แล้วมาสนุกอิ่มอร่อย อิ่มเอมใจ ด้วยกันอีกในทริปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ไหนไปกับพี่เอไหมฮะ หืม
มาแอบมาดู
แง่